หลายคนอาจจะคิดว่า Popeye ตัวการ์ตูนกะลาสีกล้ามโต ผู้ชอบกินผักโขม เป็นแค่จินตนาการ แต่คุณรู้ไหมว่าเขามีต้นแบบมาจากคนจริง ๆ ผู้ชายคนนั้นชื่อว่าแฟรงค์ร็อกกี้ฟิกเกล ชาวเมืองเชสเตอร์ รัฐอิลลินอยส์ สหรัฐอเมริกา เขาเป็นลูกหลานผู้อพยพจากโปแลนด์ ตัวเล็กแต่กล้ามใหญ่ ชอบสูบบุหรี่ซิการ์ และขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแรงแบบสุดขีด รูปร่างของเขาดูแปลกตา คางยื่น ดวงตาโปน ใบหน้าดุดัน แต่สิ่งที่ทำให้คนในเมืองจดจำเขาไม่ใช่แค่หน้าตา ฟิเกลเป็นพวกชอบโชว์พละกำลัง ยกของหนักๆ เล่นมุกกับเด็กๆ และมักจะมีเรื่องชกต่อยในบาร์อยู่เสมอ แม้จะดูแข็งกร้าว แต่ฟิเกลมีด้านที่นุ่มนวล โดยเฉพาะกับเด็กๆในชุมชน และหนึ่งในเด็กเหล่านั้นก็คือ อี ซี เซกา เด็กชายที่เติบโตขึ้นมาเป็นนักวาดการ์ตูนชื่อดัง เมื่อเซกาเริ่มสร้างตัวละครสำหรับการ์ตูนเรื่อง Thimble Theater ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า เขาก็นำบุคลิกของชายที่เขาชื่นชมมาตลอดชีวิต มาสร้างเป็น Popeye กะลาสีหัวใจทองคำที่รักความยุติธรรม ทั้งความแข็งแรง ความดื้อ ความใจดี และแม้แต่ผักโขมที่ทำให้มีพลังเหนือมนุษย์ ก็ล้วนได้รับแรงบันดาลใจจากเรื่องเล่าของฟิเกล ที่เด็กๆในเมืองเล่ากันปากต่อปาก ที่น่าสนใจคือฟิเกลได้รับฉายาว่า Popeye ตั้งแต่ก่อนที่การ์ตูนจะดังเสียอีก และชื่อเสียงของเขาก็กลายเป็นอมตะเมื่อ Popeye โด่งดังไปทั่วโลก เรื่องนี้จึงไม่ใช่แค่ตำนานของการ์ตูน แต่มันคือเรื่องราวของคนธรรมดา ที่กลายเป็นฮีโร่ในความทรงจำของเด็กคนหนึ่ง และสุดท้ายก็กลายเป็นฮีโร่ของโลก